สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้ารหัส Google นะครับผมโดยการใช้รหัสแล้วก็ใช้เป็น backup code หรือว่ารหัส สอง ชั้นนะครับผม อันดับแรกนะครับผมเราก็ต้องเข้าไปเอารหัสให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างบนนะครับ เป็นอีเมลของเรานะครับ เข้าปกติเลยนะครับผมแล้วก็เป็นรหัสของเรานะครับ ต่อไปตรงนี้นะครับผมเราก็กดลองวิธีอื่นนะครับ เราก็กดป้อนรหัสสำรอง แปด หลัก หนึ่ง รหัสนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถก๊อปตรงนี้มาใส่ได้นะครับผมเราจะใช้ได้แค่แถวละหนึ่งครั้งนะครับผม เราก็กดคัดลอกเลยนะครับผมแล้วเราก็ลบออกนะครับ อันไหนที่ใช้แล้ว เพื่อครั้งหน้าเราจะได้ไม่ใช้ซ้ำนะครับผม โอเค ต่อไปแล้วก็ป้อนตรงนี้เลยครับผมอ่ะถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็กดข้ามเลยครับผม not now นะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการใส่สองชั้นนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ